สวัสดีค่ะ ฉันชื่อตาลค่ะ ฉันอายุ 23 ปี ช่วงปิดเทอมฤดูร้อน พี่สาวของฉันก็จะให้ฉันไปอยู่กับพี่สาวของฉันค่ะ ซึ่งพี่สาวของฉัน เขามีอาชีพปลูกมะละกอขาย เขาก็จะปลูกมะละกอหลายไร่นะคะ มะละกอแต่ละลูกก็จะสวยงามทั้งนั้น ฉันก็จะอาศัยช่วงปิดเทอมไปช่วยงานของพี่ฉันบ้าง ไปเด็ดมะละกอขายบ้าง แล้วก็ไปใส่ปุ๋ยมะละกอบ้าง พี่ของฉันอาศัยอยู่กับพี่เขยค่ะ ที่สวนมะละกอแห่งนี้ ในช่วงปิดเทอมฉันก็จะไปหารายได้ค่ะ โดยพี่สาวของฉันก็จะจ้างให้ฉันใส่ปุ๋ยมะละกอบ้าง และดูแลมะละกอในไร่ มะละกอในไร่มีประมาณ 20 ไร่ค่ะ ในสวนมะละกอก็จะมีบ้านของพี่ชายและพี่เขยของฉัน แล้วก็มีคนในครอบครัวนะคะที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นอยู่เป็นหลังอีก 2-3 หลังค่ะ อยู่ในสวนมะละกอแห่งนี้ ทุกๆวันพี่สาวของฉันก็จะเอามะละกอใส่รถกระบะไปขายที่ตลาด แล้วก็จะมีสามีของเธอติดตามไปด้วย ซึ่งก็คือพี่เขยของฉันเองค่ะ พี่เขยของฉันจะเป็นคนขับรถกระบะ และพี่สาวของฉันก็จะตามไปด้วย เพื่อที่จะนำมะละกอไปส่งแม่ค้าและพ่อค้าที่ตลาด ทุกๆครั้งสองคนนี้ก็จะไปด้วยกัน รวมทั้งคนงานอีกประมาณ 2-3 คนค่ะ ที่ไปช่วยยกเข่งมะละกอลงจากรถ การทำงานที่สวนมะละกอแห่งนี้ก็จะวนเวียนแบบนี้ไปทุกทีค่ะ ในตอนเช้ามืดนะคะ ก็จะพากันเด็ดมะละกอนะคะ ใส่เข่ง เพื่อที่จะนำไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด โดยมีพี่เขยพี่สาวของฉันไปทุกครั้ง ส่วนฉันเองนะคะ ยามสายๆหลังจากที่ว่างจากงานแล้ว ก็ซักผ้าทำความสะอาดบ้านบ้างค่ะ ฉันก็จะอยู่บ้านคนเดียวทุกๆครั้ง เป็นบ้านของพี่เขยและพี่สาวของฉัน ที่ให้ฉันได้อยู่อาศัยในช่วงปิดเทอม ในช่วงที่ฉันมาทำงานพิเศษณสวนมะละกอแห่งนี้ การเป็นอยู่ของฉันเมื่อมาอยู่ในสวนมะละกอของพี่สาวของฉันนะคะ พี่สาวของฉันก็จะปฏิบัติต่อฉันดีมาก รวมทั้งพี่เขยของฉันด้วยค่ะ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่ง พี่เขยของฉันบอกว่าเขาไม่สบายวันนี้เขาไม่สามารถที่จะขับรถไปขายมะละกอกับพี่สาวของฉันได้ ดังนั้นพี่สาวของฉันก็เลยให้พี่เขยพักอยู่ที่บ้าน ดังนั้นวันนี้คนที่ไปขายมะละกอ ก็จะเป็นพี่สาวของฉัน แล้วก็คนงานอีก 2-3 คน ที่เป็นคนขับรถให้พี่สาว ส่วนพี่เขยของฉัน ก็นอนอยู่ที่บ้านค่ะ เนื่องจากเขาไม่สบาย ก่อนออกไปพี่สาวของฉันก็กำชับให้ฉันดูแลพี่เขยเป็นอย่างดี ให้จัดยาให้เขาทาน และหาข้าวต้มร้อนๆให้พี่เขยของฉันทานด้วย พี่สาวของฉันกำชับฉันไว้อย่างนี้ ฉันก็ตกลงค่ะ หลังจากพี่สาวของฉันไปแล้ว ฉันก็เตรียมที่จะหุงหาอาหาร และทำข้าวต้มให้พี่เขย ฉันยกข้าวต้มไปให้เขา จับตัวเขาก็ร้อนนิดหน่อยค่ะ แล้วฉันก็ให้พี่เขยทานข้าวต้ม หลังจากนั้นก็ให้เขาทานยาปกติ เมื่อฉันเห็นว่าพี่เขยทานยาและหลับแล้ว เมื่อฉันเห็นพี่เขยทานยาและหลับไป ฉันก็ปิดประตู และให้เขาพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ หลังจากนั้นฉันก็ไปทำงานตามหน้าที่ของฉันเป็นปกติ หลังจากทำงานแล้วฉันก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัว แล้วก็เข้าไปนอนในห้องนอนของฉันค่ะ ฉันเข้าไปนอนพักผ่อนในห้องนอนส่วนตัว แล้วก็ฟังเพลงไปจนพลอยหลับไปค่ะ พอตื่นขึ้นมาอีกที ฉันก็พบว่าพี่เขยของฉันเข้ามาในห้องนอนของฉัน ตอนนั้นฉันตกใจมาก ฉันถามพี่เขยว่า อ้าว เข้ามาห้องนอนของตาลได้ยังไงพี่ ไหนพี่บอกว่าพี่ไม่สบาย ตาลให้ยาพี่ และพี่ก็นอนหลับไปไม่ใช่เหรอ พี่เขยของฉันก็ตอบว่า ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นแล้ว แล้วสายตาของเขาก็มองมาที่ฉัน สายตาของพี่เขยนั้นเขาจ้องมองมาที่ฉันอย่างไม่ลดละ เหมือนจะตะครุบเหยื่อ ตอนนี้ฉันคงเป็นหนู ที่กำลังถูกแมวตัวใหญ่ จ้องจะตะครุบ ฉันตกใจมากและหวาดกลัวพี่เขยเป็นอย่างมาก ฉันไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย ตอนนั้นฉันพยายามรวบรวมสติ และพยายามวิ่งออกจากห้องให้เร็วที่สุด แต่ก็ไม่ทันค่ะ พี่เขยของฉันเขาจับแขนของฉันไว้ แล้วเขาก็ดึงฉันมาใกล้ๆตัวเขา แล้วก็พยายามที่จะกอดฉัน ตอนนั้นฉันดิ้นดุกดิกดุกดิก อยู่ในอ้อมแขนของเขาเพื่อที่จะให้หลุดออก แต่ยิ่งดิ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งรัดแน่น ตัวของฉันสั่นสะท้านไปหมด ฉันไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็พอคิดออกค่ะว่าจะทำยังไง ฉันเลยมีแผนการ ให้พี่เขยใจอ่อน ฉันก็พูดกับเขาดีๆ และบอกว่าจะยอมทำตามที่พี่เขยให้ฉันทำทุกอย่าง จนในที่สุดเขาใจอ่อนค่ะ เขาค่อยๆคลายอ้อมกอดออกจากฉัน ดังนั้นฉันจึงรีบวิ่งออกไปข้างนอกห้อง และร้องตะโกนให้คนช่วย พอดีมีคนผ่านมาพอดี ฉันจึงรอดค่ะ จากเหตุการณ์วันนั้น ฉันก็ปิดไว้เป็นความลับไม่ยอมที่จะบอกพี่สาว แล้วฉันก็ขอร้องพี่สาวของฉันว่า ฉันอยากกลับบ้านแล้ว และตั้งแต่นั้นต่อไปฉันก็ไม่เคยไปทำงานกับพี่สาวของฉันที่ไร่มะละกอนั้นอีกเลยค่ะ เพราะฉันกลัวว่าสักวันใดวันหนึ่ง ถ้าฉันไปทำงานที่นั่น ฉันคงไม่รอดจากกรงเล็บของพี่เขยของฉันแน่ๆ ฉันไม่กล้าบอกความจริงกับพี่สาวค่ะ เพราะว่ากลัวเธอเสียใจ ได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจตั้งแต่นั้นตลอดมา